ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปพระอาจารย์นองวัดทรายขาว ตะกรุดหนึ่งดอกอาจไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่คือเรื่องราวของศรัทธาวิชาและการเอาตัวรอด วันนี้เราจะพาไปรู้จักตะกรุดนารายณ์แปลงรูปวัตถุมงคลสำคัญของพระอาจารย์นองธรรมภูโตเกจิสายปฏิบัติแห่งแดนใต้ ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาของทั้งชาวพุทธและชาวมุสลิมในพื้นที่พระอาจารย์นองจำพรรษาอยู่ที่วัดทรายขาวจังหวัดปัตตานี ในช่วงยุครัชกาลที่ 6 จนถึงรัชกาลที่ 9 ท่านเป็นพระผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยมีเมตตาธรรมสูง และอุทิศตนเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาพร้อมทั้งดูแลผู้คนในชุมชน โดยไม่แบ่งศาสนา มีเรื่องเล่าสำคัญที่ลูกศิษย์ถ่ายทอดต่อกันมาว่าเมื่อพระอาจารย์นองมาอยู่ที่วัดทรายขาวในระยะแรกท่านได้ นิมิตเห็นนางไม้ตนหนึ่งชื่อนางจันซึ่งบอกว่าเคยเป็นโยมอุปถากในสมัย เจ้าอาวาสก่อนและต้องการให้ท่านช่วยบูรณะวัดให้มั่นคง ในนิมิตนั้นนางจันได้ถ่ายทอดตำราการสร้างตะกรุดยันนารายณ์แปลงรูป ด้วยวาจาโดยตรงเพื่อให้นำไปใช้เป็นเครื่องคุ้มครองและเป็นปัจจัยในการทำนุบำรุงวัดด้วยพระอาจารย์นองเป็นผู้มีสมาธิและสมาบัติขั้นสูง ท่านสามารถจดจำตำรานั้นได้ทั้งหมดและนำมาสร้างเป็นตะกรุดได้จริง พร้อมข้อกำชับสำคัญว่าวิชานี้ห้ามถ่ายทอดต่อให้ผู้อื่นโดยเด็ดขาด ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปมีลักษณะเฉพาะไม่เหมือนตะกรุดทั่วไปนิยมใช้แผ่นตะกั่วหรือโลหะผสมลงอักขระด้วยการจารมือทีละดอกจากนั้นม้วนหุ้มด้วยเชือกลงรักบางรูปแบบมีลักษณะเป็นลูกปืนโดยใช้ปลอกกระสุนปืน2ปลอก บรรจุของมงคลไว้ตรงกลาง นำมาประกบเข้าด้วยกันทำห่วงคล้องด้านบนและพันได้สายสิญจน์ไว้ตรงกลางถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะสายวิชานี้ พุทธคุณที่กล่าวขานกันคือ คงกระพันแคล้วคลาดมหาอุดป้องกันภัย และช่วยพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นเบาด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยและความตั้งใจของผู้สร้างตะกรุดนารายณ์แปลงรูปจึงเป็นวัตถุมงคลที่พบเห็นได้ยาก ผู้ที่ครอบครองส่วนใหญ่มักเก็บไว้บูชามากกว่านำออกมาหมุนเวียนในตลาด เพราะสำหรับหลายคนตะกรุดดอกนี้ไม่ใช่ของไว้ขายแต่เป็นของที่เอาไว้รอด